Magic the Gathering Innistrad Midnight Hunt ในการชุดนี้จะมีความสามารถ Daybound และ Nightbound วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันคืออะไร ใน Innistrad Midnight Hunt ก็จะมีการ์ดที่ transform ได้ด้วย Daybound และ Nightbound คอนเซ็ปต์ของ Day and Night คือเมื่อเริ่มเกมจะไม่มีทั้ง Day และไม่มีทั้ง Night แต่จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมทำให้มันเป็น Day หรือมันเป็น Night เพื่อจะทำให้คุณจำได้ว่ามันเป็น Day หรือเป็น Night อยู่ จะมีการ์ดคล้ายๆการ์ดโทเค็นที่ชื่อว่า Day และ Night แล้วความเจ๋งของมันคือฝั่งหนึ่งจะเป็น Day อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Night อยู่ในใบเดียวกัน การ์ดใบนี้คุณสามารถเปิดเจอได้ในซอง Innistrad Midnight Hunt ทีนี้เราก็จะสงสัยว่าเมื่อเริ่มเกมไม่มี Day ไม่มี Night แล้วมันจะทำให้เป็น Day หรือเป็น Night ได้ยังไง ซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับที่จะทำให้เป็น Day หรือเป็น Night ยกตัวอย่างการ์ดใบนี้ครับ Tavern Ruffian โดยที่การ์ดใบนี้ Tavern Ruffian จะมีความสามารถ Daybound เมื่อการ์ดที่มีความสามารถ Daybound ลงมาในสนามปุ๊บ เป็น Day ครับ แล้วก็จะเป็น Day ต่อไปจนกว่าจะมีเหตุการณ์ทำให้มันเปลี่ยนเป็น Night โดยในสถานการณ์นี้การ์ดใบนี้มันบอกว่า ถ้าไม่มี player คนไหนเลยไล่ spell ใน turn ตัวเอง จะกลายเป็น Night turn ถัดไป แล้วพอ turn ถัดไปปุ๊บกลายเป็น Night มันจะทำให้การ์ดที่มีความสามารถ Daybound กลายฝั่งเป็นอีกข้างหนึ่งครับ ยังครับยังไม่ใช่แค่นี้ ตราบใดที่เป็น Night อยู่ การ์ดที่มีความสามารถ Nightbound อีกข้างหนึ่งเนี่ย จะลงมาด้าน Night ครับผม ในกรณีนี้ระหว่างถ้าเป็น Night อยู่ เราจ่ายสี่ mana นะครับ เพื่อไล่ Tavern Ruffian ปรากฏว่า มันจะขึ้น stack ในฐานะ Tavern Ruffian แต่ว่า come into play ในฐานะ Tavern Smasher ครับ ณ ตอนนี้เกมยังเป็น Night อยู่ เขาก็จะมองว่าถ้ามี player คนไหนไล่สอง spell ใน turn ตัวเอง turn หน้าจะกลายเป็น Day ครับ พอเมื่อเป็น Day ปุ๊บแน่นอนครับ การ์ดทุกใบที่มีความสามารถ Nightbound จะโดนพลิกกลับด้านเป็นฝั่ง Daybound ทันทีครับ ตอนนี้ Tavern Smasher ก็จะจากเราไปจะกลับมาโดย Tavern Ruffian ครับผม สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น Day อยู่ การ์ดที่มีความสามารถ Daybound จะลงมาด้าน Day แต่ถ้าเป็น Night อยู่ การ์ดที่มีความสามารถอีกฝั่งหนึ่งเป็น Nightbound จะลงมาฝั่ง Night ครับ แต่ถ้าไม่มีเลยทั้งคู่ ไม่มี Day ไม่มี Night จะลงหน้า Daybound มาและกำหนดให้เป็น Day ครับ และการ์ดในชุดนี้จะมีลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ Brimstone Vandal นะครับ ไล่สามได้สองสามมี Menace ถ้าไม่ใช่ Day หรือไม่ใช่ Night จะกลายเป็น Day ตอนที่ Brimstone Vandal ลงมาในสนามนะครับ อ่ะแล้วเมื่อไหร่กลายเป็น Night หรือ Night กลายเป็น Day คือ Day เป็น Night Night เป็น Day ตัวเนี้ย Brimstone Vandal จะยิงหนึ่ง damage ใส่ each opponent ครับ ทีนี้ถามว่าแล้ว Tower Smasher ฝั่งที่เป็น Nightbound เนี่ย ค่าร่ายเท่าเท่าไหร่นะครับ เช่นบอกว่ามี Destroy ตามจำนวนค่าร่ายอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าให้นับข้างหน้าครับ ข้างหน้าคือ Tower Ruffian ร่ายสี่ สาม Colorless กับหนึ่ง mana แดง ใช่ไหมครับ ถ้าพูดง่ายๆคือ สาม อะไรก็ได้กับหนึ่งแดงรวมกันเป็น สี่ เพราะฉะนั้น Tower Smasher ก็จะมีค่าร่ายสี่ด้วยเหมือนกันครับ Innistrad Midnight Hunt จะทำให้คุณตีการ์ดทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่ได้นอน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมตัว การ์ดจะวางขายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ